สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิปหลักร้อยบนเข้าสิบงวดรวดนะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้วสิบงวดนะคะ เริ่มเข้าตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงงวดวันที่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะคะ สูตรนี้นะคะจะใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักพันรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่ สองครั้งนะคะ สามตัวครั้งที่สี่นะคะ สองครั้ง บวกด้วยห้าคงที่ทุกครั้งนะคะ จะได้เท่ากับเลขเด่นนะคะ มาเริ่มบวกกันตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ใช้งวดวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสองตั้งนะคะ ใช้งวดวันที่สิบหกตุลาตั้งจะได้เท่ากับเลขเด่นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ มาเริ่มบวกกันนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกสองเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกเท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่งเท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าคงที่นะคะ เท่ากับสี่สิบ สี่สิบเราจะใช้ตัวท้ายคือเลขศูนย์นะคะ เลขเด่นตัวที่หนึ่งได้ศูนย์นะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มนะคะ ศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะคะ เลขเด่นตัวที่สองได้เลขสามนะคะ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะคะ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่นะคะ จะได้เลขเด่นสามตัวนะคะ ศูนย์ สาม สี่นะคะ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สาม เจ็ด ห้า นะคะ สาม เจ็ด ห้า สามก็เข้าหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะคะ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ สามเข้าหลักร้อยนะคะ เข้านะคะ มาดูงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ เก้าบวกเก้าเท่ากับ สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามเท่ากับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับ สามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าเท่ากับ สี่สิบ สี่สิบบวกสองเท่ากับ สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสองเท่ากับ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกห้าคงที่เท่ากับ สี่สิบเก้านะคะ สี่สิบเก้าใช้ตัวท้ายคือเลขเก้าบวกเพิ่มไปสามแต้ม เก้าบวกสามเท่ากับ สิบสอง ใช้ตัวท้ายคือเลขสองนะคะ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเท่ากับเลขสามนะคะ จะได้เลขเด่น เก้า สอง สาม สิบหก พฤศจิกายนนะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สอง สอง สาม นะคะ สอง สอง สาม สอง ก็เข้าหลัก ร้อยนะคะเพื่อนๆ เข้านะคะ เข้าหลักร้อยและมีหลัก หน่วยติดมาด้วยนะคะ มาดูงวดหนึ่งธันวานะคะ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดใช้ตัวท้ายคือเลขหนึ่งนะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็นสี่ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นห้านะคะ หนึ่งธันวานะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกห้า สอง สอง ห้ามีนะคะเพื่อนๆ ห้าเข้าหลัก ร้อยนะคะ เข้านะคะ หนึ่งธันวา มาดูสิบหกธันวานะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับสิบหก สิบหกบวกสองเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสองเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใช้ตัวท้ายคือเลขห้า บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็น ห้าบวกสามเป็นแปด บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเก้านะคะ ได้เลขเด่นห้า แปด เก้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สิบหกธันวาออกเก้า สอง สี่นะคะ เก้ามีนะคะ เข้าหลัก ร้อยนะคะ มาดูสามสิบธันวานะคะ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองเท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสี่เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกหกเท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกหกเท่ากับสี่สิบหก สี่สิบหกบวกห้าเท่ากับห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดใช้ตัวท้ายคือเลขหนึ่งนะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มเท่ากับสี่ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะคะ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า เลขเด่นได้หนึ่ง สี่ ห้า สามสิบธันวานะคะ ออกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่งนะคะ ห้าเข้าหลัก ร้อยนะคะเพื่อนๆ มีสี่เข้าหลักสิบและหนึ่งเข้าหลัก หน่วยด้วยนะคะ มาดูงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกศูนย์เท่ากับสิบ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสี่เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดใช้ตัวท้ายคือเลข เจ็ดนะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มนะคะ เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ สิบใช้ตัวท้ายคือเลข ศูนย์นะคะ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เจ็ด เจ็ด สี่นะคะ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ดเข้าหลัก ร้อยนะคะ สิบเจ็ดมกรานะคะ เข้านะคะ มาดูงวดหนึ่งกุมภานะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามเท่ากับ สามสิบ สามสิบบวกสามเท่ากับ สามสิบสามนะคะ สามสิบสามบวกห้าเท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดใช้ตัวท้ายคือเลข แปดนะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้ม แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก เพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะคะ สิบเอ็ดใช้ตัวท้ายคือเลขหนึ่ง เพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็น สองนะคะ หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สอง สอง เจ็ดนะคะ สอง สอง เจ็ด สองเข้าหลัก ร้อยนะคะเพื่อนๆเข้านะคะ มาดูสิบหกกุมภานะคะ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสามเท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกสามเท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกห้าเท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดใช้ตัวท้ายคือเลขหนึ่งนะคะบวกเพิ่มไปสามแต้ม หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็น ห้านะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สิบหกกุมภา เลขที่ออกสี่ศูนย์สามนะคะ สี่ศูนย์สาม สี่เข้าหลัก ร้อยนะคะ สิบหกกุมภาเข้านะคะ มาดูงวดวันที่ หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสี่เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดใช้ตัวท้ายคือเลข เจ็ดนะคะบวกเพิ่มไปสามแต้ม เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ สิบใช้ตัวท้ายคือเลขศูนย์นะคะ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ หนึ่งมีนานะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เก้า สาม แปด เก้า สาม แปด งวดนี้หลุดนะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะมาดูงวดวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืองวดที่ผ่านมานะคะ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสามเท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกแปดเท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกห้าเท่ากับห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกห้านะคะ เท่ากับหกสิบหกสิบใช้ตัวท้ายคือเลข ศูนย์นะคะ บวกเพิ่มไปสามแต้มเป็น สามนะคะ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็น สี่นะคะ สิบหกมีนานะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สี่ สี่ หกนะคะ สี่ สี่ หก สี่เข้าหลัก ร้อยนะคะเพื่อนๆเข้านะคะ ผ่านมาแล้วนะคะเพื่อนๆสิบงวดนะคะ ตั้งแต่งวดสิบ หนึ่งพฤศจิกายนเลยนะคะ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าหลักร้อยมาตลอดเลยนะคะเพื่อนๆมีงวดวันที่ หนึ่งมีนานะคะหลุดไปหนึ่งงวดนะคะเพื่อนๆหลุดไปหนึ่งงวด มาต่อกันที่งวดวันที่ สิบหก พฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบสามงวดที่จะถึงนี้นะคะไม่เลื่อนแล้วนะคะ งวดนี้นะคะออกแน่ๆนะคะเพื่อนๆสิบหกพฤษภานะคะ ไม่เลื่อนแล้ว ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสามเท่า สิบสามบวกสี่นะคะสิบสามบวกสี่เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าเท่ากับสี่สิบ สี่สิบใช้ตัวท้ายคือเลขศูนย์นะคะ บวกเพิ่มไปอีกสามแต้มเท่ากับสามนะคะบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเท่ากับ สี่นะคะ สิบหกพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบสามจะได้เลขเด่นสามตัวนะคะ ศูนย์ สาม สี่นะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆจะเข้าหลักร้อยนะคะ และจะไปต่อเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆงวดสิบหกพฤษภานี่จะไปเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะคะ สิบงวดนะคะเพื่อนๆผ่านมาแล้วสิบงวดหลุดไปหนึ่งงวดนะคะคืองวดวันที่หนึ่งมีนานะคะไม่เข้า หน่วยสิบร้อยไม่เข้าสักตำหนึ่งตำแหน่งนะคะ ศูนย์ สาม สี่นะคะ สิบหกพฤษภา ชอบไหมคะเพื่อนๆถ้าชอบก็นำไปใช้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะมีอีกหลายๆสูตรลงทยอยลงไปให้ดูเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สวัสดีค่ะ